นี่ครับผม
มันใกล้ไปไหมเนี่ย
จันแด เปิดตัว แขกรับเชิญ เชิญพบกับแขกรับเชิญเอ้ยแขกรับเชิญเอ้ยถูกแล้วตะแด
The Ordinary Vlog.
นะตอนนี้พี่นกมาแล้วนะครับผม แล้ว นะฮะก็เจอผมยึดช่องไปแล้วนะครับผมก็เป็นการคุม <laughs> กล้อง
ก็ พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ชื่อ
อือหือ
ว่า MOCA นะคะตัวเลขเอ้ยตัวเลขอะไรล่ะ ตัวย่อ
ตัวย่อ
<laughs> เออชื่อเต็มๆก็คือ Museum of Contemporary Art นะคะภาษาไทยก็คือ
อ่าฮะ อ่าไม่ได้เตรียมมา
Museum แล้ว
ดีครับ
เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยอะ
ใช่
คืองงไปหมดเดิน
แต่ว่ามันใหญ่มากนะแบบตึกมันใหญ่มาก
อ่ะฮะ อะไรของแก
อ๋ออลังการมาก เป็นไงบ้างครับผมอันนี้คืออะไรอยู่ครับ ดูแผนที่นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่อยู่ใกล้เหรอ เราอยู่ตรงของที่ไหน
เพนนี่แปลว่าเจ็บหรือเปล่าครับอ๋อนั้นเพน
เพนอันเพน
แจกไปครับหนึ่งมุก5 บาท 10 บาทเล่นไปก่อน <laughs> ดูนะครับตลกขาลงจะเป็นแบบนี้ แล้ว ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ เรือนขุนช้าง
รอเขาเรียกว่าเรือนขุนช้างเหรอ
ไม่รู้อะฮะแต่ว่า นี่นะคือขุนช้างครับ
อันนี้เป็น
กับทางทองใช่ป่ะ สวัสดีครับพบกับนก The Ordinary
อุ๊ยเสียงเบาไป
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้ว ที่ชั้น5ห้องอะไรนะ
เขียว
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วเราจะมาสั่งน้ำกินกันครับไปเลย
เมนูอะไรครับผม
ช็อกโกแลตมิ้นท์ค่ะหรือมิ้นท์ช็อกโกแลตไม่รู้ นี่ถ้าปิดไฟนะคะก็จะเป็นมืดๆมองๆอุ้ยเสื้อน้องเรืองแสงมาก
ใช่เขาใส่สีขาวไง
กำลังเดินออกอุ้ยแสงสวยมากเลยตรงนี้
อย่า
นี่นะคะ กลับหัวด้วย
จะเดิน พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยนะครับ
ค่ะวันบอกลานี่ถ้าจะชนกระจกนี่ฮาเลยนะ
ชมได้เอาคอนเทนต์
ถ้าชนกระจกนี่ฮาเลยนะคะ
The Ordinary Vlog.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะเป็น The Ordinary Vlog ค่ะ มาติดตามกันว่าวันนี้นะคะ นกจะไปที่ไหน แล้วก็วันนี้จะมีผู้ร่วมเดินทางไปด้วยหนึ่งคนค่ะ เดี๋ยวนกจะไปรับคนคนนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันวันนี้ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับพี่นกนะครับเพิ่งขึ้นรถเมื่อกี้พอดีว่า นัดรับกันที่มอเกษตร
แนะนำตัวใหม่ได้ไหมคะ อันนี้คือแขกรับเชิญของเรานะคะ
สวัสดีครับผมนนท์ธนดลนะครับ เป็นรุ่นน้องพี่นกนะฮะแล้วก็เป็นผู้ช่วย
ดัง
ผู้ช่วยอะไรอ่ะ ผู้ช่วยงานในหลายๆงานนะฮะที่พี่เขาจ้างมาก็มาช่วยได้ครับ
เป็นเลขานุการ
ใช่ครับเป็นเลขา
บอกว่าวันนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์กัน แต่เราจะไม่บอกว่าเราจะไปที่ไหน
อือฮึ
เดี๋ยวไปถึงแล้วเราก็จะรู้เอง
อ่าโอเคครับ
คือพิพิธภัณฑ์เนี่ยปกติ แบบนนไปเที่ยวนนชอบไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์บอก
ปกติก็ ไม่ค่อยได้ไปครับเพราะว่าไม่มีเวลาไปแต่ว่าที่ไปบ่อยสุดเกี่ยวกับ จะเป็นหอศิลป์หอศิลป์กับพิพิธภัณฑ์นี่คล้ายๆกันปะ
อ่าฮะอ่าฮะก็เป็นแบบ
อ่าฮะ
art museum อย่างนี้
จะเป็น art museum อะไรอย่างนี้ ก็
ทำไมถึงชอบแบบชอบ museum มันก็มีหลายประเภทอะเนอะ
เออ
ชอบประเภทไหน
จริงๆจริงๆไม่มีลักษณะประเภทที่ตายตัวนะเพราะว่าชอบไปเดินดูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าที่เคยไปบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นหอศิลป์กรุงเทพ
อ่า
ใช่เพราะว่า
ไปทำอะไรคะ
พอรู้จักอยู่ที่เดียว
ว่า
<laughs> แต่ได้เนี่ยใส่เอฟเฟกต์มาเลย
<laughs> ไม่ต้องใส่ซาวมีซาวให้อัตโนมัติจ้า
อ่ะฮะ เพราะว่าเออมันได้เดินดูศิลปะเนอะมันเหมือนเขาก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ศิลปะกับชีวิตคนอ่ะมันก็เหมือนเป็นของคู่กันนะถ้าแบบ ในยุคที่พัฒนาแล้วศิลปะมันก็จะเจริญตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่มันเป็นของคู่กัน
อือฮึ
ประมาณนี้
ค่ะ
ก็สาเหตุที่ ชอบไปเฮ้ยจะพูดสาเหตุมันดูจริงจังไปบอกว่าที่ชอบไปเดิน museum เนี่ยก็เพราะว่า อยากไปเดินดูวิธีคิดดูศิลปินใหม่ๆนะครับว่าแบบ ช่วงยุคนี้หรือว่าช่วงสมัยนี้เนี่ยเขา กำลังสนใจอะไรวาดถึงอะไรประมาณนี้ครับ ใช่และอีกอย่างมันเป็นเหมือน การที่เราได้เสพศิลป์อะไรเงี้ย ก็ทำให้จิตใจได้จรรโลง หรือได้โล่งใจแฮะ ถูกแล้ว <laughs> ตึงตึงโต๊ะ
เล่นเองด้วยอ่ะ คือตบให้ก็ไม่ทัน
ช่วงนี้ก็เล่นเองไปก่อนครับผม production
พอได้ละบังกระจก
โอเค งั้นเดี๋ยว เราไปเจอกันอีกทีนะครับผมที่ พิพิธภัณฑ์เดี๋ยวก็รู้ครับผมว่าที่ไหนคืออะไร
เอ๊
พิพิธภัณฑ์
อ้าว
อ้าว
ทำไมอ่ะ เข้าพิพิธภัณฑ์
มาเยี่ยมชมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้เลยครับ
ครับผม
อ้าว ทำไมดิฉันโอ้โห
ครับพบกับนก Ordinary นะครับผม และผมนนทดลนะฮะแขกรับเชิญนะตอนนี้พี่นกนะครับลืมมือถือ นางก็เลยกลับไปเอามือถือนะครับผม ก็ production คนเดียวนะครับผม ชิวๆนะตอนนี้พี่นกมาแล้วนะครับผม แล้ว นะก็เจอผมยึดช่องไปแล้วนะครับผมก็เป็นการคุม <laughs> กล้อง
ก็ พิพิธภัณฑ์นี้นะคะชื่
อือหือ
อว่า MOCA นะคะตัวเลขเอ้ยตัวเลขอะไรล่ะตัวย่อ
ตัวย่อ
<laughs> เออชื่อเต็มๆก็คือ Museum of Contemporary Art นะคะ
อ่าฮะ
ภาษาไทยก็คือ
ไม่ได้เตรียมมา
พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย
พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ไป museum แล้ว
สวัสดีครับ
เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยอะ
ใช่
คืองงไปหมดเดิน
แต่ว่ามันใหญ่มากนะแบบตึกมันใหญ่มาก
อ่ะฮะ อะไรของแก นะคะก็จะเจอเป็นหน้ากากรามเกียรติ์
ใช่ครับผม นะฮะตอนนี้เราก็ เดินมาข้างในแล้วนะครับผม อ๋ออลังการมาก เป็นไงบ้างครับผมอันนี้ถืออะไรอยู่ครับ ดูแผนที่นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
เราอยู่ชั้น เอ๊ะไม่ใช่ หรือใช่วะ เราอยู่ชั้นสอง
อ๋อชั้นสอง แต่ละชั้นก็แบบมีอะไรที่แตกต่างกันไป
ชั้นสองก็คือ
อือฮึ
เป็นเกี่ยวกับแบบไทย
อ่าฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เราเดินมาอีกห้องแล้วนะครับ
ว้าว เยอะมาก
เป็นศิลป์คลินิกหนึ่งของอาร์ต ใช้ paint ในการ paint
อ่า pain นี่แปลว่าเจ็บหรือเปล่า อ๋อนั้น pain
paint
แจกไปครับหนึ่งมุกถ้าอยากเล่นไม่พอ ดูนะครับกระโหลกขาลงจะเป็นแบบนี้ อืม โอ้งานเขาละเอียดจริง อ๋อ
นะคะวิธีดูมาพิพิธภัณฑ์นะคะ
อือฮึ
ที่ถูกต้องต้องควรที่จะเอามือไขว้หลัง
อ๋อทำไมครับ
เพราะว่ามันจะเป็นการป้องกันไม่ให้เราเอามือไปปัดโดนของเขา
อ๋อ
มันเป็นเทคนิคหนึ่งพวกฝรั่งเขาจะทำกันถ้าเขาไม่เดินกอดอกเขาก็จะเอามือไขว้หลัง
อ๋อ โอเค
เป็นเทคนิค
ผมมีแต่ภาพเขียนสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองมาครับก็มาได้ครับผม แล้ว ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ เรือนขุนช้าง
เราเขาเรียกว่าเรือนขุนช้างเหรอ
ไม่รู้อะฮะแต่ว่า ก็ขุนช้างนั่งอยู่ด้านหลังนะลองทันไปดู
อ๋อเหรอ
นั่น
อ๋อ
ตรงเนี้ยตรง
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะ แต่ว่าในห้องนี้นะคะมันจะเป็นห้องที่เกี่ยวกับวรรณคดีนะคะอันนั้นจะไปแล้วอย่างเดียว
เราจะเดินถอยหลัง
ในนี้เป็น
ห้องนี้นะฮะก็เป็นขุนช้างนะครับ กับ นางวันทองใช่หรือเปล่าใช่
ค่ะเราก็อยู่ที่ชั้น 4 แล้วนะคะของ อาคาร MOCA เนาะ ก็ชั้นนี้นะคะจะเป็นผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี คือชื่อคุ้นๆใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ สะท้อน วัฒนธรรมกับ ความเป็นปัจจุบัน
คุณทำอะไร
นะคะ อะไรนะ
ก็ว่าคุณทำอะไร
พึมพำอยู่คนเดียว
อย่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่
นะคะคือตอนนี้หอบ พูดว่า
อ่าฮะ
ของอาจารย์ถวันจะเป็นเส้นแบบ มีเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นรูปแบบ
อ่า เหมือนสไตล์ญี่ปุ่นเลย
หรอ
ใช่
มันมีความเป็นไทยอะแต่ว่าแบบปนกับความทันสมัยอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่า ร่วมสมัยอะไรเงี้ย
ใช่ลายเส้นเนาะ จะแบบ เป็นศิลปินแห่งชาติอะ
อ่าฮะ
นี่ มีบอกค่ะ ทำไม
สวัสดีครับพบกับนก The Ordinary
ตอนนี้เราอยู่ในสะพานข้ามจักรวาลนนท์อย่าบังดิ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูแต่ต้องถ่ายจากทางนี้เพราะจะได้มีแสงนะคะ
Let's go
น้องบอกว่าต้องมาถ่ายฝั่งนี้นะคะ
ใช่ครับอุโมงค์ด้านนี้แสงมันจะสวยกว่าลองหันกล้องไปดู
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้น 5
ครับผมเป็นที่ที่เขาไปถ่ายรูปกันเยอะที่สุดนะ
แล้วนะคะ ที่ที่ทุกคนรอคอย
เดี๋ยวตามไปกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงชั้น 5 แล้วนะคะ
อ่าครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่ที่น้องนนท์อยากไปมาก จริงๆ ทุกคนก็อยากไป
เออจริงๆพวกคนก็อยากไปครับ
ทุกคนก็อยากไปถ่ายเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อุ๊ยเสียงเบาไป
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้ว ที่ชั้น5ห้องอะไรนะ
เขียว
ห้องเขียว
เขียวนะคะแสงดีมากแล้วก็
ห้องเนี้ยจะเป็นแบบศิลปะแนวยุโรปนะครับผม ท่านสามารถดูรูปได้ตาม insert เดี๋ยวจะ insert ภาพไว้ ลงตัวมา
คุณไม่มีเลย ไม่มีรูป
แต่แสงสวยมากครับผม
ดีมากเงียบมากก็คือเวลาพูดอะไรก็ต้องแบบเบาๆเสียงนิดนึงเพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่นอันนี้เราจะเห็นภาพด้านหลัง
ถ่ายได้
เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันด้านหน้า ไปยัง ไปยัง
ไปเลยไปเลย
ไปทางโน้น
มองหน้าตัวเองมาก
ไปทางโน้น ไปทางโน้น นะคะเรากำลังกลับลงไปชั้นหนึ่งเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวขอกินกาแฟก่อนละกันสักแก้วหนึ่งนะคะ
เติมพลังนะครับ
ที่ชั้นจีเพราะว่าที่ ticket อะที่ตั๋วมันจะมีแบบส่วนลดด้วย
เราต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า
ที่ไปไหนก็จะต้องมองซ้ายมองขวาก่อนว่าเขาให้ถ่ายรูปหรือเปล่า เนาะห้องนี้ก็สวยมากอีกห้องหนึ่ง นี่มีน้ำด้วย
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วเราจะมาสั่งน้ำกินกันฮะไปเลย
เอาอันไหนดีอ่ะอุ๊ยอันนี้น่ากินจังเลย
โอ้
ค่ะเราก็มาพักเหนื่อย
Yeah.
อยู่คือเอาจริงนะนั่งห่างมากเลยเราต้องแบบต้องโยก
Social distancing ครับ
อ่ะเอียงทางนี้แล้วกัน แล้วเราก็จะรอกิน มิ้นท์ช็อกโกแลตก่อนแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปที่ห้องชื่อห้องอะไรนะเนี่ย
ห้องแสงอะไรสักอย่าง
เออที่เป็นหลอดไฟหลอดไฟเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูนะคะแต่ว่าตอนนี้ขอกินน้ำก่อน
Yeah. Bruh. เมนูอะไรครับผม
ช็อกโกแลตมิ้นท์ค่ะหรือมิ้นท์ช็อกโกแลตไม่รู้ เมนูเย็นเย็น
ต้องลองชิมดู
อ่ะถือให้แบบหนึ่ง
ว่าอร่อยไหม
แกะหาที่แกะหลอดไม่ได้
เรามารู้เอ้ยเรามาดู reaction กันนะครับ
เราต้องคนก่อนปะเราต้องคนก่อน ต้องคนก่อนนะ ช็อกโกแลตติดปาก
อ๋อ
อร่อย
อร่อย
ก็เข้มข้นหอม
texture เป็นไงครับแบบเข้มข้นไหม
อืม
ช็อกโกแลตเข้มข้น
หอมหอมก็ใช้ได้อะมันแบบ
อือหือ
ช็อกโกแลตแล้วก็มิ้นท์
อือหือ ต้องโชว์โลโก้ไหม อ่า
สวย มาก เอาตรงตอนนี้สายตาไม่ค่อยจะดี สวยมากเลยนะคะ อยู่ในห้องนิทรรศการพิเศษ ซึ่งเดินเข้ามาก็ยังไม่รู้ชื่อห้องอยู่ดี
ใช่
แต่ว่าสวยมากนะคะ แต่ว่าก็คือเป็นหัวใจเล็กๆสีม่วงนะคะ เป็นแบบไฟนีออน เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อน
อ่า
นี่ถ้าปิดไฟนะคะ ก็จะเป็นมืดๆมองๆอุ๊ย เสื้อน้องเรืองแสงมาก
ใช่เพราะใส่สีขาวไง
แต่ไม่เห็นหัวเลยไม่เห็นหน้านะคะ ก็เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกค่ะ นี้นะคะก็จบไปแล้วเนาะกับทริป The Ordinary Vlog นะคะที่ MOCA นะคะ หรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยนั่นเอง จริงๆแล้วเนาะที่ถามนนท์ไปตั้งแต่แรกว่าแบบเอ้ยทำไมถึงแบบชอบเที่ยวพิพิธภัณฑ์ของนนท์เนี่ยจะชอบเป็นเชิงแบบ
ครับ
art ใช่ไหมแบบ art museum อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วนนท์พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าแบบเออมันเหมือนสะท้อนให้เห็นถึง
ใช่ใช่ ถึง
คนในชาติใช่ไหมแบบคนพัฒนาศิลปะมันก็พัฒนาอะไรเงี้ย
อือหือว่าศิลปะเนี่ยมันจะพัฒนาตามยุคสมัยตามคนไป
ซึ่ง อ่า ซึ่งที่นี่ก็เป็นศิลปะร่วมสมัยถือว่าตอบโจทย์ไหมคะ
ก็ตอบโจทย์
ชอบไหมคะชอบห้องไหนมากที่สุด
ชอบห้องสีเขียวครับจำชื่อไม่ได้เพราะว่ามันได้ถ่ายรูปแสงมันดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่จริงๆภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็สวยมากครับถ้าใครได้แบบชื่นชอบศิลปะหรือว่ามีความสนใจในแบบศาสตร์ศิลป์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
โอเคห้องสี อืม อืม
อยากเสพงานศิลป์เนี่ยก็มาเที่ยวกันได้นะครับผม
อืม
ราคาไม่แพงครับผมค่าเข้า
ก็คือถ้ามีบัตรนักศึกษา ก็จะได้ลดด้วยใช่ไหมของน้องนนท์ก็จะเป็นแบบบัตร
ใช่แล้ว ครับผม
student แบบนี้
ใช่แล้วก็มีคาเฟ่อยู่ด้านล่างครับน้ำอร่อยมาก
ก็สั่งน้ำได้
ลองมาชิมกันได้
อืม ก็จริงๆก็อยากฝากไว้เนอะจริงๆสายนกอะไม่ใช่สาย art ซึ่งแต่ว่าชอบดูตรงที่แบบเออความละเอียดของมันหรืออะไรเงี้ย
อือหือ
ซึ่งในส่วนตัวเองเนี่ยเวลาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็มักจะไปพิพิธภัณฑ์ซึ่งพิพิธภัณฑ์ที่เข้าง่ายสุดเนาะก็จะเป็นพวกแบบ history เนาะประวัติศาสตร์หรือว่าพวก art อะไรพวกเนี้ยแต่จริงๆแล้ว
ใช่ใช่
art อะอย่างที่นนท์บอกเป๋เลยคือมันจะมีบอกในอดีตของเราด้วยอะของชาตินั้นๆอะไรเงี้ยเหมือนที่มาที่ไปเราก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์ของคนที่นั่นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาไปที่ไหนเนาะไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศหรือว่า แบบเมืองแปลกๆหรือจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราได้ไปดูพิพิธภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นพวกภูมิปัญญาศิลปะหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ช่วยให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจคนในพื้นที่นั้นๆได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็มันก็เป็นการเรียนรู้ร่วมกันด้วยแล้วก็
อือหือ
museum อ่ะมันสอนอะไรเราหลายอย่างเนาะอย่างมันก็จะมีหลายๆ trick ที่เป็นแบบว่าเออเวลาดูเราก็แบบมือไขว้หลังเนาะหลังๆก็เริ่มเห็นนนท์เริ่มทำบ้างอะไรอย่างนี้หรือกอดอกเพื่อที่ไม่ให้มือเราอะไปโดนอะไรเงี้ยหรือว่าการสังเกตป้ายว่าแบบเอ้ยให้ถ่ายรูปไหมไม่ให้ถ่ายรูปห้ามใช้เสียงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญซึ่งถือว่า
ใช่ใช่ อ่าฮะ
museum ที่นี่เนาะ MOCA เนี่ยถือว่าเป็น museum ที่แบบ
โอเคเลยแหละ
พัฒนามากเลยเหมือนเป็นเลเวลแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ international เนาะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือหือ
ยังไงก็ฝากไว้ถ้าใครสนใจชอบเที่ยว museum เนาะเห็นช่วงนี้คนฮิตกันเนาะก็มาถ่ายรูปเล่นกันได้มาเดินเล่นมาเรียนรู้ร่วมกันได้นะคะ
ครับ
นอกจากจะได้รูปสวยๆแล้วก็สังเกตสาระดีๆ ที่ได้จาก museum ในแต่ละที่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนขอบคุณน้องนนท์มากเลยที่
ขอบคุณครับ
มาช่วยในวันนี้ก็ต้องหาสายพิพิธภัณฑ์มานะคะ
ใช่ได้สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณครับ <laughs> เอาคิดเองจบเอง
ก็นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราหิวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันต่อ แล้วก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
เจอกันครับ
กำลังเดินออก อุ้ยแสงสวยมากเลยตรงนี้
เดี๋ยว
นี่นะคะ กลับหัวด้วย
จะเดิน พี่ตุ้ยพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยนะครับ
ค่ะวัน บอกลา นี่ถ้าจะชนกระจกนี่ฮาเลยนะ
ชนไหมเอาคอนเทนต์
ถ้าชนกระจกนี่ฮาเลยนะคะ อ่ะ น้องเปิดตู้ขอบคุณค่ะ
ครับ
อุ้ยหน้ากากเข้าตา
หน้ากากเข้าตาหมายความ
เย้ bye bye bye
บาย
bye bye
บาย บาย